อะ ชิ ถึงจะหลบการโจมตีโดยตรงด้วยเวทบาเลียได้ แต่ แรงปะทะมันก็ยังมากพอจะทำให้ฉันเสียสมดุลได้เลย ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้อีกไม่นาน ฉันจะต้องแพ้แน่ ฮะให้ตายสิอย่างนั้นต้องรวยมากแน่ๆ เป็นแค่เด็กปีหนึ่งแต่มีผ้าคลุมล่องหนใช้ได้เลยเหรอเนี่ย แถมเลือกสลับปืนเปลี่ยนไปเป็นใช้ไรเฟิลถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเหมือนกัน ชิ คะแนน ซองชุนฮเย 85% ซอเยอิน 88% เวลาคงเหลือ 2 นาที 13 วินาที ชิ ฉันจะเอาแต่ป้องกันไม่ได้ ต้องอ่านทิศทางของกระสุนเวทให้ออก ตอนนี้แหละ ยา ชิ เจอตัวแล้ว ข่าวนี้หลบไม่ได้หรอก อ้า คะแนน ซองชุนฮเย 85% ซอเยอิน 68% เวลาคงเหลือ 0 นาที ตามที่คาดไว้เลย เป็นไปไม่ได้ นี่เธอแพ้จริงๆเหรอ ดูเหมือนว่าเด็กปีหนึ่งจะไม่มีใครสู้เธอได้ คะแนน ซองชุนฮเย ชนะ ซอเยอิน แพ้ แต่ว่าความสามารถของซอเยอินที่สามารถยื้อจนหมดเวลาแข่งขันได้ ก็น่าประทับใจเหมือนกัน อ่ะ เอานี่5 เหรียญเงินที่พนันกันไว้ นี่เดี๋ยวก่อน เรามาพนันกันอีกสักตาไหม เกิดเป็นลูกผู้ชายก็ต้องพนันกันสัก3 แมตช์สิ นี่นายติดพนันมากเลยหรือยังไง แค่ตาเดียวก็พอแล้ว ทำไมถึงยังไม่เลิกล่ะ เดี๋ยวพอเห็นนี่ นายก็จะเปลี่ยนใจเอง เพราะคู่ต่อสู้คนต่อไปของโกฮยอนอูข่าวนี้ก็คือ ศิษย์ของราชาหมัดเหล็กโจบยอก รอบนี้นายจะลงเดิมพันข้างใครล่ะ ก็ต้องลูกศิษย์ของราชาหมัดเหล็ก น่าจะเป็นฝ่ายชนะละมั้ง งั้นฉันขอลงอีกฝั่ง แต่โห นายนี่มันใจร้ายกับเพื่อนตัวเองจริงๆเลยนะ ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้บอกว่าโกฮยอนอูจะแพ้สักหน่อย เฮ้ อะไรนะ นี่นายหมายความว่ายังไง เดี๋ยวเห็นก็รู้เองแหละ พี่คิมกำลังดูอยู่ อยากจะโชว์ฝีมือเต็มที่ให้เขาเห็นชะมัดเลยแฮะ แต่มันก็คงไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก ทำไมไม่ลองชักดาบที่อยู่ข้างหลังออกมาสู้ล่ะ น่าเสียดายที่มันยังไม่ถึงเวลาครับ เฮ้องั้นก็น่าเสียดายจริงๆ แต่ว่าฉันไม่ออมมือให้หรอกนะ เข้ามาเลย คะแนน โกฮยอนอู 100% โจบยอก 100% เริ่มได้ จ้าจ้า สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของราชาหมัดเหล็กไม่มีการเคลื่อนไหวที่สูญเปล่าเลย ฮะ แม้แต่รับแรงกระแทกขนาดนั้นไปแล้วก็ยังถูกผลักออกมาไกลขนาดนี้ได้อีก เป็นอย่างที่คิดไว้เลยว่าการโจมตีธรรมดาคงใช้ไม่ได้ผล ถ้าอย่างนั้น ฉันจะจบด้วยการโจมตีเดียวด้วยท่านี้แหละ กระบวนท่าดาบนภาสีคราม ควิง ดูเหมือนว่าผมจะต่อสู้ต่อไม่ได้แล้วครับ ผมขอยอมแพ้ เฮ้อ งั้นฉันจะตั้งตารอการต่อสู้ครั้งต่อไปของเราแล้วกัน คะแนนโกฮยอนอูชนะ โจบยอก แพ้ ก็เป็นอย่างที่คิดไว้นั่นแหละว่าดาบเหล็กนั้นคงทนพลังไม่ไหวหรอก ตอนที่อยู่บนรถไฟก็เห็นได้ชัดแล้วล่ะ ว่าดาบเหล็กนั้นเป็นของที่เขาใช้แล้วทิ้ง ไม่นะไม่อยากจะเชื่อเลยนายคาดการณ์เรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ไม่ต้องคิดจะมาเปลี่ยนเรื่องเลยเอามาซะดีๆ5 เหรียญเงินน่ะ <laughs> ตอนนี้ฉันไม่มีเงินอะเอาเถอะไม่จำเป็นต้องจ่ายด้วยเงินก็ได้ จริงเหรองั้นนายอยากได้อะไรล่ะ งั้นจ่ายด้วยข้อมูลที่นายมีแทนก็แล้วกัน หลังจากพักกลางวันแล้วจะมีการสอบจัดอันดับลงดันเจียนต่อ ให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่ตึกดันเจียนห้ามมาสายล่ะ แยกย้ายกันได้ สุดท้าย ใครจะชนะกันแน่นะ เอาให้นายกินเสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกันก็ได้ ขอโทษทีงั้น นายอยากรู้ข้อมูลอะไรล่ะ เล่าให้ฉันฟังก็พอว่าใครเป็นดาวเด่นจากกลุ่มสี่อิทธิพลใหญ่บ้าง ได้อยู่แล้วข้อมูลแบบนั้นฉันมีมากเลยแหละ 4กลุ่มอิทธิพลใหญ่ในสถาบันปราบมังกรนอกจากกลุ่มทางการอย่างคณะกรรมการนักเรียนก็จะมีอีก4กลุ่มอิทธิพลใหญ่ พันธมิตรยุทธภพ สหพันธ์กิว สมาคมหอคอยเวท และภาคีอัศวิน ในหมู่พวกเขา ถ้าให้บอกว่าใครคือดาวเด่นของแต่ละกลุ่มแล้วก็ หลานชายของเซียนดาบโมยองฮยอนซอง พันธมิตรยุทธภพ โมยองจุน ว่าที่ผู้นำหอคอยเวททัพทิมคนต่อไป สมาคมหอคอยเวทฮงยอนฮวา สหภาพกิวดรูอิดผู้มีแมวอยู่บนหลังพักนาริ และก็ยังมีสมาชิกอีกคนที่มีพรสวรรค์มากแต่เขาซ่อนตัวตนและพลังเอาไว้ สุดท้ายบุตรชายของปรมาจารย์ดาบ ภาคีอัศวิน อีซองฮยอน ทั้งหมดนี่คือพวกที่ฉันว่ามีพรสวรรค์โดดเด่นที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นพวกที่แข็งแกร่งมากจริงๆ จะว่าไปโกฮยอนอูหายไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ จริงด้วยประธานชมรมลืมซะสนิทเลย ฉันต้องไปก่อนแล้วนะขอโทษที เอาไว้เจอกันนะ ฮ่าช่างเป็นคนที่วุ่นวายจริงๆ บางทีนี่อาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มแรกของฉันในโลกใบนี้ก็ได้ ถ้าจะมาปล่อยให้เธอนั่งซึมหดหู่แบบนี้ มันก็รู้สึกแปลกๆ นี่ เรื่องคุกกี้ที่เธอให้ฉันบนรถไฟเมื่อวานนี้ ซองซุนเฮเยส่งคูปองขนมหวานมาให้แล้วนะ เพราะอย่างไรมันก็เป็นคุกกี้ของเธอ ดังนั้นเธอเองก็มีส่วนได้รับส่วนแบ่งด้วย งั้นมากินด้วยกันเถอะ ขอบใจนะ ว่าแต่ว่า ทำไมนายถึงคิดว่าฉันจะแพ้ให้กับซองชุนฮเยล่ะ เพราะกระสุนเวทระดับแค่นี้ไม่อาจจะทะลวงบาเรียเวทมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย โดยปกติพวกนักเวทจะมีการกักเก็บพลังเวทเอาไว้เยอะ จึงทำให้พวกเขาได้เปรียบมากกว่า แต่ถ้าเพิ่มพลังให้กระสุนเวทผ่านการฝึกควบคุมมานา มันก็จะเป็นอีกเรื่องเลย ฝึกควบคุมมานาเหรอ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ เอ๊ะ อะไรนะ อย่าบอกนะว่าเธอไม่เคยฝึกเลยเหรอ ใช่ งั้นเธอสร้างกระสุนเวทได้ยังไงล่ะ เอ๋กระสุนเวทอะไรอะ งั้นก็แปลว่า เธอไม่เคยฝึก skill กระสุนเวทเลยงั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่เคยเรียนมันเลย นี่มันอัจฉริยะชัดๆ skill กระสุนเวทควรเป็น skill พื้นฐานสำหรับมือปืนเลยนะ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาเธอใช้สัญชาตญาณต่อสู้ล้วนๆเลยงั้นเหรอ แล้วเธอยังทำให้ซองชุนฮเยลำบากได้ขนาดนั้น ทั้งที่ไม่รู้จักการฝึกควบคุมมานาเลยเนี่ยนะ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ งั้นถ้าเธอไม่รังเกียจ ฉันพอจะมีเวลาช่วยฝึกให้นะ ได้สิ ถ้าเธอฝึกควบคุมมานาและเรียนรู้ skill นี้ได้ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละคงได้เวลาไปกันแล้วแหละ ถึงเวลาไปสอบจัดอันดับกันแล้ว ตึก dungeon ในเมื่อทุกคนมาครบแล้ว ฉันจะอธิบายการสอบใน dungeon ให้ฟัง การสอบจะทำขึ้นใน dungeon ที่อยู่ในประตูมิติด้านหลังฉัน ป่าหมอก กฎการสอบ จำกัดเวลา 10 นาที ระบบแบบนับคะแนนสูงสุด พื้นที่จำกัดระดับ F dungeon นี้มีกฎพิเศษอยู่ 2 ข้อ ข้อแรก ระบบคะแนนสูงสุด เวลาที่เหลือ 10 นาที ภายใน 10 นาที จะได้รับคะแนนจากการกำจัด monster คะแนนจะขึ้นอยู่กับจำนวน monster ที่ถูกกำจัดได้ เป้าหมายคือการกำจัด monster ด้วยวิธีที่มีคุณภาพให้ได้มากที่สุด ข้อ 2 พื้นที่จำกัดระดับ พูดง่ายๆก็คือ เขตที่ล็อกระดับเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ skill และความสามารถจะถูกปรับให้เป็นระดับ F ทั้งหมด ไม่ใช่แค่นั้น แม้แต่แกนพลังของพวกเธอก็จะถูกลดลงเหลือระดับ F ด้วย ดังนั้นจงระวังให้ดีล่ะ ถ้าพวกเธอประมาทในการควบคุมมานาให้ดีแล้วก็ เดี๋ยวพวกเธอจะมาเสียใจภายหลังแน่นอน ฉันจะเรียกชื่อทีละคนให้เข้าไป สภาพของแต่ละคนที่ออกมาร้องครวญครางกันหมดเลย ให้ตายสิ นี่มันแย่จริงๆ โอ้ย คนที่พอไปวัดไปวาได้ก็จะมีแค่ ฮันโซมิน 928 คะแนน อันดับ 1 ชเวจองพิน 530 top 20% มีแค่2คนนั้นสินะ พอเริ่มจะมาคิดว่าจะสอนเด็กพวกนี้ที่เหลือจากตรงไหนก่อนดี ก็ทำให้ฉันเริ่มปวดหัวแล้ว คนต่อไป ซอเยอิน คิมโฮ สำหรับการสอบในครั้งนี้ ฉันว่าเธอควรใช้ไรเฟิลดีกว่านะ โอเค ถ้าควบคุมมานายังไม่ได้ ก็ให้ยิงใส่หัวพวกมันที่เข้ามาใกล้เลย ได้ เฮ้ไม่ใช่มือปืนแท้ๆ แต่กล้าให้คำแนะนำเนี่ยนะ งั้นเอาไว้เจอกัน เข้าสู่พื้นที่จำกัดระดับ นานมากแล้วสินะ ที่ไม่ได้มาที่นี่สักพัก กำลังปรับระดับ skill ความสามารถและอุปกรณ์ให้อยู่ในระดับจำกัดไว้ ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการประเมินระดับตัวเองไปด้วยเลยก็แล้วกัน ได้เวลาอุ่นเครื่องสักหน่อยแล้ว เวลาคงเหลือ 10 นาที เริ่มได้ เวลาคงเหลือ 9 นาที 59 วินาที ในป่าหมอก monster จะเกิดแบบสุ่มทันทีที่เราเข้ามา แต่ถึงอย่างนั้นรูปแบบบางอย่างมันก็ยังคงเดิมอยู่สินะ ดูจากจุดที่กอบบินเกิดคงจะเป็นรูปแบบ C แปลว่าตัวต่อไปก็จะเป็นอยู่ตรงนั้นสินะ ย่า ว้า แบบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องใช้ไม้คทาแล้วล่ะ ที่นี่มีอาวุธเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด จะยืมจากออกหรือกอบบินมาใช้สักอันก็ได้ ถึงเวลาเก็บคะแนนสักหน่อยแล้ว <laughs> ว้า เวลาคงเหลือ 7 นาที รอบนี้มีโทร2ตัวมาจากด้านหลัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ควรเซฟวิดีโอในการต่อสู้รอบนี้ เกือบลืมไปเลย ถ้ามันบันทึกการเคลื่อนไหวกับการต่อสู้ของฉันไว้แล้วก็ มีหวังคนอื่นจะต้องเข้าใจผิดแน่ ลบมันดีกว่า 683 คะแนนในเวลา 3 นาทีงั้นเหรอ ฆ่าไปเยอะเหมือนกันแฮะ เอาเถอะ อย่างน้อยก็เคลียร์ quest ย่อยผ่านแล้ว เป้าหมายได้คะแนนระดับกลางขึ้นไปในการสอบจัดอันดับ เอาชนะการสอบการดวลอย่างน้อย1ครั้ง ติด top อันดับ 50% แรกในการสอบพิชิต dungeon อันดับปัจจุบันยังไม่ปรากฏ รางวัล ช่องคัดลอก skill +1 ถ้าทำคะแนนสูงไปมากกว่านี้อาจจะดึงดูดความสนใจมากเกินไป คงพอแค่นี้แล้วออกไปจะดีกว่า ซอเยอิน 781 คะแนน ท็อป 21 โอ้ เป็นยังไงบ้าง ฮ่ามันยากสุดๆไปเลย ยากเหรอ แต่คะแนนของเธอก็ไม่ได้แย่เลยนะ เจ้าหนูนั่น ใช่คนที่ขอถอนตัวในการสู้ตัวต่อตัวใช่ไหม เดาว่าคงอยู่ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำคงถอนตัวอีกแล้วแน่เลย จิตใจอ่อนแอขนาดนี้ยังคิดจะมาเป็นนักล่ามังกรอีก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คะแนนของเขาอยู่ระดับกลาง ค่อนข้างไปทางสูงด้วยซ้ำ สามารถทำคะแนนระดับนั้นในเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้งั้นเหรอ คิมโฮ 683 คะแนน 38% เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนด้วยเหรอ เจ้าเด็กนี่ชื่อคิมโฮสินะ คงต้องไปตรวจสอบเรื่องเขาให้มากกว่านี้ซะแล้ว คนต่อไปโกฮยอนอู เข้าไปข้างในระวังตัวด้วยล่ะ ครับ ผมจะรีบกลับมา นั่น อีซองฮยอน ลูกชายของปรมาจารย์ดาบ โมยองจุน หลานของเซียนดาบใช่ไหม ตารางคะแนน อีซองฮยอน 951 คะแนน อันดับ 1 ฮันโซมิน 928 คะแนน อันดับ 2 โมยองจุน 903 คะแนน อันดับ 3 ถ้าระดับสุดยอดแบบนั้น คะแนนยังสูสีกับฮันโซมิน งั้นโกฮยอนอูก็มีลุ้นเหมือนกันละสิ เป็นไปอย่างที่คิด ตารางคะแนนใหม่ โกฮยอนอู 1,023 คะแนน อันดับ 1 เขาเล่นคว้าที่ 1 ไปเลยแฮะ เขาใช่คนที่สู้กับคุณหนูตระกูลใหญ่เมื่อกี้หรือเปล่านะ ว่าแล้วเชียว ตอนนั้นก็แข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ แต่ได้ถึง1,000 คะแนนเนี่ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ทำได้ดีมาก พี่คิม ทั้งหมดก็เพราะพี่เลยนะครับ การที่ผมทำคะแนนสอบได้ดีขนาดนี้ เป็นเพราะพี่ให้ผมไปพัก หลังจากแข่งดวลตัวต่อตัวนั่นแหละ นายคงคิดมากเกินไปหน่อยไหมเนี่ย ฮะ อะไรกันเนี่ย ไอ้ขี้ขลาดนั่น ยังติดท็อปอันดับสูงได้เลยเหรอ เรื่องจริงเหรอ แต่ไอ้หมอนั่นมันขอถอนตัวออกจากการดวลตัวต่อตัวเลยนะ นี่พวกแกช่างเถอะ อย่าไปสนใจเลย แต่พี่คิม ฉันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วง เฮ้อ งั้นก็ได้ ถ้าพี่ต้องการแบบนั้นนะครับ มันจบแล้วเหรอ ยังไม่จบหรอกครับ ผมยังไม่เห็นคะแนนของคุณซองชุนฮเยเลยครับ หือ ยังไม่จบสินะ ขีของแค่นี้ไม่ขนามือฉันหรอก แต่ว่านี่มันอะไรกัน ก็รู้อยู่หรอกนะ ว่าพลังจะลดลงแต่ว่า แค่ทำให้พวกมันช้าลงเองงั้นเหรอ ถ้าการควบคุมมานามันยาก ก็ให้เล็งยิงหัวทุกตัวที่มันเข้ามาใกล้ก็พอ เอ๊ะ แต่พอมาคิดดูแล้วตอนนั้น ถึงไม่อยากจะยอมรับก็เถอะ แต่สิ่งที่เขาพูดมาก่อนหน้านั้น มันดันผุดขึ้นมาในหัวทันที ถ้าพลังเวทมีจำกัด การโจมตีวงกว้างก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็มีแต่ต้องรวมพลังเวททั้งหมดไว้ที่จุดเดียว เสริมพลังเวทสายฟ้า แล้วโจมตีใส่พวกมันสุดกำลัง ซองชุนฮเย 571 คะแนน ท็อป 47 ชิ ทำไมต้องมาโผล่ออกมาต่อหน้าพวกนี้ด้วยล่ะเนี่ย รอบนี้ทำคะแนนไม่ดีเลยแฮะ น่าอายชะมัด นั่นไง เธอออกมาแล้ว สรุปผลการสอบจัดอันดับจบลงแล้ว พรุ่งนี้จะประกาศผล ดังนั้นพักให้เต็มที่ อย่าให้ไปรบกวนวิชาเรียนได้ล่ะ แยกย้ายกันได้ ครับ เชิญเข้ามาเลยครับ หือ อาจารย์ลีซูร็อกเหรอ มีธุระอะไรงั้นเหรอครับ ฉันอยากดูวิดีโอบันทึกการสอบดันเจียนของคิมโฮห้อง 13 น่าแปลกมากที่นักเรียนคนนั้นทำให้อาจารย์สนใจได้ ไม่ต้องพูดมาก แค่เอาบันทึกวิดีโอมาให้ฉันก็พอแล้ว ครับท่าน ขอผมหาก่อนนะ วิดีโอการต่อสู้ของคิมโฮ มันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ครับ เลยทำให้ดูไม่ได้ งั้นหมายความว่าไม่มีประวัติการเข้าใช้งานด้วยเหรอ ถ้าเป็นเรื่องนั้นเราสามารถดูจากการล็อกอิน การเข้าใช้งานดันเจียนได้ แต่เอ๊ะ นี่มัน ว่าแล้วเชียว ลางสังหรณ์ฉันถูกเป๊ะ คิมโฮ ป่าหมอก เขาจงใจลบมันทิ้งสินะ